คลิปนี้ไม่มีคอนเทนต์นะไม่มีคอนเทนต์เพราะว่าคลิปมันต้องลงพรุ่งนี้ คือวันเนี้ยว่างเป็นวันว่างๆเลย ก็ คิดว่ามันเล่นเบสบอลน่าจะโอเคอยู่แหละ เห็นเกมมัน ค่อนข้างที่จะ popular หน่อย แต่วันนี้เรามีคอนเทนต์มาก็คือ ห้ามเดินไปไหนเลย แล้วก็ห้ามใช้ ability ด้วย โอเค คือ dash แหละเราไม่ใช้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าใช้ไม่เป็นนะ ปกติเราจะใช้ Reaper ไง จริงๆเกมนี้เราก็เล่นมานานแล้วแหละ โอเค เราจะยืนอยู่เฉยๆอย่างนี้เลย ถ้ารับลูกบอลไม่ได้ก็คือรับไม่ได้อะ ใครมาอยู่ใกล้ๆก็นะ ปล่อยเขาไป โอ้ย โหเกมแม่งแหลกพอดีเป๊ะมากอะ เฮ้ยอย่าส่งมาให้เยอะดิ หุยอยู่ใกล้กันจังวะ ฮู้ ฆ่าได้ตัวหนึ่ง น่าจะเป็นอะไรที่ทรมานมากนะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะ ชอบเดินไปเดินมาไง เฮ้ย จะเข้ามาใกล้เว้ย ไอ้พวกบ้าดิ โอ้ โอ้ย ตาย มีคนกระโดดอีกแล้ว กระโดดเป็นลิงเลย อะไรของมันวะ เฮ้ย ไอ้ลิง เฮ้ย อย่าเอาให้ดิ ไม่ชอบเว้ย อยู่ได้น่าจะไม่ถึงท้ายเกมแหละ เพราะว่า เดินไปไหนไม่ได้เลย จะหนีบอลก็หนีไม่ได้ ไม่มี skill Reaper ไม่มีหายตัวด้วยแหละ เฮ้ย ทำไมเกมบอลมัน ช้าอย่างนั้นวะ ไอ้นี่อีกแล้ว เจอตั้งแต่ โอ้โห คลิปมันอาจจะดูน่าเบื่อหน่อย เพราะว่า วันเสาร์ไม่ค่อยตัดคลิปเท่าไหร่ ขี้เกียจนะ วันเสาร์เป็นวันขี้เกียจ เฮ้ยเหลือกันอยู่แค่3คนนี่หว่า โว้ เราเชื่อว่าคนนั้นมันต้องเดินมา มันมีโล่ ไอ้ยาเผลอกดก่อนน่ะ รอบถัดไป โอเค ที่ถามว่าคอนเทนต์นี้ได้มาจากอะไรก็เจอรี่มันบอกว่าห้ามเดินห้ามทำอะไรเลยห้ามกดอะไรเลยนอกจากบล็อก ก็ลองเล่นดูไปก่อนแล้วกันว่ามันจะเล่นได้ไหมถ้าชนะได้ตาหนึ่งอ่ะออกเกมเลย คงน่าจะชนะไม่ได้แหละ ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามแล้วนะ เมื่อกี้รอโคตรนานเลยกว่าเกมมันจะจบ ตอนนี้มันก็กำลังกระโดดกันเป็นลิงอยู่เดี๋ยวไอ้พวกลิงพวกนั้นอะยังไงมันก็ตายกันอยู่แล้ว เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ โอ้ยเมื่อกี้คืออะไรวะแม่ง อยู่ๆแม่งก็เดินใส่เลยอ่ะ เฮ้ย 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 โอ้ยโอ้ย rapture มีคนมี rapture เฮ้ยอย่านะอย่านะใช่ ไอ้ยะ เฮ้ยออกไปดิ เฮ้ยส่งไว้ทำไมวะ เฮ้ยอ่ะ ถ้าชนะออกเกมเลยคลิปนี้มันจะสั้นมาก อย่านะ เฮ้ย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 โอเคออกเกมแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยบอกว่าวันว่างๆคลิปมันสั้นเกินไป งั้นโอเคไปลุยกันต่อ